สวัสดีค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง เก้าเก้า แอด พี พารวยค่ะ วันนี้แอดพีมาลงแนวทางฮานอยสามฮานอยให้นะคะ ในวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่ค่ะ มาดูผลหวยฮานอยที่แอดให้เมื่อวานนะคะ ที่ที่ผลออกไปแล้วค่ะ แอดให้ตัววงตัวเน้น ไม่มานะคะ แต่มาหนึ่งสองค่ะ เข้าฮานอยพิเศษ หก ออกหกแปดหกข้างล่างออกหนึ่งสองนะคะ เข้าหนึ่งสองตรงๆฮานอยพิเศษค่ะ แล้วอีกฮานอยเข้า วี ไอ พี วี ไอ พี นะคะ เข้า เจ็ดหนึ่งสองค่ะ สองรอบเลยฮานอยสองนอยนะคะ เข้าในวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เจ็ดหนึ่งสอง นี่เลยค่ะ เข้าสองนอยนะคะ ในวันที่สามสิบเดือนสิบหกสี่ค่ะ มาดูแนวทางวันที่หนึ่งนะคะ แนวทางวันที่หนึ่ง แนวทางวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด มาดูกันเลยค่ะ แอด พีฟันตัวไหนเน้นตัวไหนให้นะคะ แอดบอกเลยว่า หวยฮานอยของแอดเข้าทุกวันเลยค่ะ ไม่มีว่าไม่เข้า ถ้าไม่เชื่อกดดูคลิปที่แอดให้ได้เลยนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google เก้าเก้า แอด พี พารวยค่ะ ว่าแอดให้ถูกจริงไหม เข้าจริงไหม เข้าทุกวันไหม เข้าไปดูได้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ที่แอดให้นะคะ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่ หกสี่นะคะ แอดเขียนผิดหกสี่ รวมสามนอยนะคะ รวมฮานอยสามนอย แอดฟันให้ที่เจ็ดกับแปดนะคะ วันนี้แอดมาให้สามตัวด้วยนะคะ มีเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสี่สาม แปดหนึ่งสาม แปดสี่สาม แปดหนึ่งแปด เนี่ยนะคะ สองตัวแอดวงให้ค่ะ ซื้อตามนี้นะคะ มีแค่เก้าคู่นะคะ เข้าทุกวันทุกหน่อย เข้าทุกวัน แต่เราไม่รู้ว่าจะเข้าหน่วยไหนนะคะ แต่แอดฟันธงว่าเข้าจริงค่ะ เข้าทุกวันค่ะ ตัวที่ตัวแรกนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม นะคะ ตัวเน้นของแอด ตัวเน้นตัวฟันของแอดนะคะ จะเป็นตัวที่แอดวงให้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แอด แอดฟันหลักสิบ หลักสิบ เจ็ดกับแปดนะคะ หลักสิบ โอ้ไม่ใช่ แอดพูดผิด หลักร้อยของแอด แอดฟันที่แปดกับเจ็ดเข้าทุกวันค่ะ ไม่มีว่าไม่เข้า หลักร้อยเข้าตรงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แอดวงให้สามตัว เน้นๆ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มาดูสองตัวค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม นะคะ ตัววงของแอด เน้นๆคือตัววงนี่นะคะ แต่แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหน่วยไหนนะคะ อยู่ที่ใครชอบตัวไหนชอบเลขอะไรก็จัดชอบหน่วยหน่วยไหนก็จัดนะคะ ฝากติดตามช่อง เก้าเก้า แอด พี พารวยด้วยนะคะ ตัวกันของแอด สามสาม นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปค่ะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ